สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเอารถจมครับนี่ยันมาติดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูคูโบต้าครับ แอล สามสิบหก วินเฟืองแตกนู่น ไมโคร แซมแลนด์ เอา
น้อยร้อยเมีย
ช่วงนี้หายไปไหนครับติดหมีแล้วครับ
โอ
ติ้ดหีบ่
เราทำงงทำงาน
ติดหีครับ ไม่ผ่านไม่ผ่าน หายหน้าหายตาครับ หมกมุ่นครับช่วงนี้หมกมุ่น เฮ้ยบ่ได้ใส่บูทมาเว้ย บ่เป็นหยัง เดี๋ยวให้กำลังใจอยู่ทึ่งๆ เออเดี๋ยวหลากมาถึงกันแท่หน้าเดี๋ยวสิหลากซอย เออเอาออกนี่ ยังจะเคี่ยง คือว่าตบออกเบิดรถ คือว่าตบออกเบิดรถ
ลงๆอยู่หน่อยเนาะ
<laughs>
ยื่นน้ำแข็งหายัง
เอา หลากไปทั่วแห้งหลายอยู่
ก้อนนี่แซม
ฮะ
ลากตัวน้อยก้อนออกอ่ะ
โอ
อันนี้เห้รอ
อ๋อลากไอ้ตุ้มนั่นออกก่อนเออจะสั่งมันกับปั้น สูเอาไปผูกรถเส้นหนึ่งบ่
มีจักสินครับ
สอง
อยู่คนมัน นี่เอออยู่นี่สอง
เดี๋ยวเอาโซโซ ดึงไม้สินะแล้วก็ลัดลัดเขาลัดเขา
ว้าวคือว่าผู้เดียวเอามันมาอย่าง มา ถึงบ่วะ คือไกลแต่บ่หอดบ่นี่ โอ้ยยืนมือมากกับหอดเลยมั้ง เบิ่งครับเซียนครับ
ตอน ตอนนี้ก็ได้
โอ้ เออเฮ็ดเป็นอยู่ตัวนี้ฮู้ นึกว่าเป็นแต่สี
ได้วะอยู่ปะวะ
เอาจักแล้วหอดบ่พี่มิยืนมือมากบ่ได้บ่
ถอดว่าพี่มิม
บักเสียมันดึงไปดึงไปอยู่เนี่ย มันเสือเกียร์แตกแล้วบ่ อันนี้ต่อ
จะมัดยาวแซ่มันจะเสียสลิงทิม
อยู่ปะนี่ เอาดีๆได้เสียบ
อยู่อยู่อยู่
อยู่ อันนี้พี่มิมเอาสลิงนี่มาบ่ บาดสลิงไหม เงาเถอะ
เนี่ยไอ้ เป็นเรื่องเงิน ลิฟต์นะ เนี่ยวะ
เงาอยู่
สองเจ็ดเป็นสองเจ็ดของพี่สองเจ็ด สองเจ็ดเป็น อยากมันบ่หอด โอ้ยต่อของเจ็ดตัวอย่าพูด
<laughs>
ตัดตัวนั้นแต่มันขาดกันแหละ ขาดไป น้ำหนักมันหลายปะ มันจะขาดปะ
ไม่ลองไม่รู้ ยับเลย โอ้โหยืนอยู่ไกลมากเลย ดินเฟืองแตกครับดินสมองทั้งนั้น
เขาเรียกว่าดิน
ดินเหนียว แถวนี้เหนียวครับ เพราะว่าตรงนู้นคลองตรงนู้นคลองน้ำ รถเกี่ยวผมมาเกี่ยวแถวนี้ยังยอมแพ้เลยครับ ใครดูเขาจะสาวกันไหม เดี๋ยวลองดึงครับ ดึงอยู่ฝั่งนู้นเลย รอดูครับว่าจะ ขึ้นไหมได้ไหม เริ่มแล้วครับ รอดูรอชมตอนนี้ขยับไม่ได้ครับเฟืองแตกดูน้ำมัน
อันนี้วิ่นแบบไหนวิ่นใหม่เฟื่องแตก
น่าจะ เสื้อ
ว่าไอ้
เสื้อเกียร์น่าจะไปแล้วครับเพราะว่า
ธรรมดา ขนาดถอดพานออกแล้วเดี๋ยวมันแตก
มัน ดู
เพราะมันแตกข้าพาน
อ๋อถอดพาร์ทเอาแล้วแล้วค่อยวิ่น
แต่ยัง เออวิ่งยังแตก
มันเสียงดังยังไงปอกเลยแบบปักปังเลยแบบ
เอา
เล็กหนัก
ยาวครับ มันสเตย์ไหมโอ้เอาแต่สู้เลย
ตอนนี้
เอายังไงฝั่งนู้น โซ่ไม่ถึงครับ
อันนี้ออกได้ไม่ได้จักปีแล้วเลย
ซื้อต่อเขามาได้สองปีแล้ว
พอปีพอปีแล้วสองปีแล้ว
แต่ว่าเขาเขาใส่มาแล้ว เจ็ดปี
อันนี้คือคือต่อเขาว่า
แต่ว่าตอนซื้อนั้น มันแค่แปดร้อยชั่วโมงเองครับ
โอ้แต่ต่อใส่แต่ละชั่วโมง
มัน มันก็บ มันก็บใส่
เอา
ของมาใส่สองปีใส่สี่ร้อย
ตึงแล้วครับ
สี่ร้อย
เดี๋ยวมาดูขยับไหม
เออไปอยู่
โอ้ไปอยู่ครับ
โอ้
เจ้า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 
โอ้โห
ไปแล้วครับ
อืมหลุด
รุดรุดรุด อุ้ยดึงสบายอยู่เลย
มันบ่หนักในรถเนี่ยมันมันตันสอง
อุ้ย
ขอดูอาการก่อน มันจะช่วย ให้มันเบาหน่อย ลิงไม่มั่นใจนะสลิงแต่ปึ้ง ยังอีกนะ
อันตรายครับ ต้องหลบก่อน อืม ขาด
ที่ก็สูที่เอามาต่อเลย
ต่อสลิงแล้วครับเมื่อกี้สลิงขาดเลย เดี๋ยวมาดู ถ้า เอ่อดึงสุดสเตย์ปุ๊บก็เกาะเฉพาะโซ่ครับ อันตรายสลิง เริ่มขยับไปเรื่อยๆแล้วครับ ทีละนิดทีละนิด เพราะว่า ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง อืมมัน เดี๋ยวรอรอดู ล้อมันน่าจะล็อกเลยครับดู
ถ้าถ้าดึงถ้าดึงเข็มไปจะน้อยเพื่อดึงหัวอะไรบอก ดึงไปแล้วเนี่ย
ออกแล้วพี่เมฆย่างไปเลยเลยวะ ย่างไปพุ่นไหม
รอดูครับอืม ขึ้นแล้ว เดี๋ยว หันหัวยังไง ขยับแล้ว เดี๋ยวเอาไปตรงนี้ เอาไปตรงเนินนี้ครับ ขัดแล้วนะ
โอ้
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่มาใส่
ฮะ
ใส่มาใส่
มาจากบาลาเท
อ๋อมาแต่มาจากเมืองศรีสงคราม
ฟังแตกเลยบ่
ดึงกลับดึงหนาเลยป่ะ บ่ลองลองลองขยับรถตะกอน
เนี่ยดึงไปก่อนนะให้มันกลับลำอย่างนี้ก่อนมา ตอนนี้มันก็ดึงมานี่เนี่ยตอนตอนนั้น บอก
ไปไปจับพวงมาลัยไปโอ้
มันเด้
ลองมาเลย
ลองลอง
ลองลองดูเลย พักอะไรเด้อ
อันนี้สตาร์ทเลยป่ะครับ
ลองลองลองขยับลองเฟื่องเป็นยังไง
ไม่อย่าอย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอด
ก็ก็ต้องไปรอหนา
ลองจะช้าแล้วนี่
ได้ได้
ถอยถอยเลยลงถอยเลยลงถอยเลยถอยเลยถอยเลย
อืม มัน
ขัดแล้ว
ขัดแล้ว
ไปไปไปเรื่อย
ขัดแล้ว
ได้เนาะ มันก็แต่ครั้งนั้นมัน ครั้งนี้มันเตะเป็นมันเป็นอย่างเดียวแต่มันไหนแต่มันติดหนักรอนี่ก็หมุนมันก็หมุนรอเดียว
ไม่จังหวะมันติดแล้วมันมีนี่ด้วยนะ
เรียบร้อย
ลากไปเลย
แมนเลย
ไม่จังหวะแรงมันก็ช้า
ลากไปเลย
ลากไป
เดี๋ยวจะเอาของข้างหน้า
โอ้ให้มันถึงถึงโคกมันก่อน ดึงไปถึงโคก
ต้องต้องต้องดึงไปอีกก้อนดึงไปอีกก้อน กระสันมันโคต้องไปยืนมหันน่ะก็สิเวียง
เออยืน ติดรถขาวนะ
เออแม่โคไปยืนตะพ้นค่ะนี่
ไปยืนทางพุ่นไหมเจ้า
จริงตรงไหน
อืม พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แล้วก็ไปดึงคันขึ้นนะให้เขามาลากให้ตัวสั่น
เออ อืม
ดีละ